วีดาสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับนะแล้ววันนี้มาอยู่เกมแปะเช่นเคยสูตรเดิมสี่ไม้เน้นๆนะ วันนี้พกทุนหนึ่งร้อยขอเลื่อนเบ็ดขึ้นกดทิ้งหนึ่งแล้วก็กลับมาข้างล่างกดโชโบนะครับนะเอ้ยเอ้ย เอ้ย combo เฮ้ยมัน combo เว้ย เออนะมา ไม้แรกไม้แรกก็จะเป็นอย่างไร แต่ขอเล่นล่างก่อนวันนี้ขอเล่นล่างกันบ้างนะ ไหลล่างกันมาไหลล่างมาไหมโอ้โหหิวไอติมเลยนะรถไอติมมา <laughs> นอกเรื่องเลยนะครับนะ <laughs> มา อืมได้อยู่นะข้างบนเล่นได้อยู่ไป ไปข้างบนเล่นได้อยู่นะ ข้างบนก็อืมไปได้ต่อนะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเสียงแจ้งเตือนเข้ามานะมา ล่างต่อไหลล่างต่อว่าไงล่างให้เล่นต่อไหมอูกระตุกจัดนะกระตุกจัดนะล่างก็ให้เล่นต่อนะไปล่างต่อนะ สิบสี่คูณสิบสี่เลขนี้ก็สวยงามอยู่เป็นเลขที่ชอบใจนะอือนะ ไหลมาด้านนี้กดสตาร์ทเลยดีกว่า ไม่อยากจะฝืนกดต่อนะครับนะถ้ากดฝืนต่อนี่โอ้โหถ้ามันมืดก็ต้องมากดใหม่ ยอมให้มันจ่ายน้อยๆดีกว่าแต่มาก่อนหนึ่งเปี้ยงหนึ่งเปี้ยงมาก่อนนะจ่ายไม่น้อยเลยอะเออจ่ายไม่น้อยเลยนะ เกือบเท่าทุนแล้วมาหนึ่งเปี้ยงเมกาวินดอกแรก อือหือคิงคิงดอกนี้โอ้โหไม่ไหลต่อนะ โอ้โห เอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยแปะเอาหน่อยแจ็คมาแจ็คมาอืม โอ้โห ดังก้องเลยนะ <laughs> ก้องไม่ติดอะไรสักอย่างนะครับนะ <laughs> เออมา มาพวกประทัดมาคิงพวกประทัดมาอืมฉาบมาอยู่ต่อไหมไม่ต่อนะอย่างน้อยก็ได้ทุนแล้วเออได้ทุนแล้วนะ หยุดทุนเรียบร้อยแล้วครับนะ อืม ก็พอได้ก็พอได้ก็พอได้เฮ้ยเฮ้ยแปะนอน <laughs> สวยดิ เออ โอ้โหนะแปะนอนนะมาครึ่งแผงต่อเออจ่ายดีจัดเว้ยโอ้โหมาอีกสิบมาอีกสิบเอ็ดโอ้โห โคตรเยอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเยอะจังวะ เฮ้ย <laughs> โหอย่างเยอะ เออ โห ทำไงได้นั้นเรามีทุนร้อยหนึ่งอ่ะนะเออนะ โหถ้าทุนเยอะกว่านี้ป่านี้เล่น ซื้อไม้ร้อยซื้อไม้ร้อยห้าสิบดีกว่านะ <laughs> เออแต่เกมก็มันไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะเนาะเออมันไม่มีอะไรแน่นอนอื มเสียดายนะ <laughs> ลูกนี้กดไม้ร้อยมาดีดีกว่า แต่ถ้ากดไม้ร้อยก็คือแบบถ้ามืดนี้ก็เราก็ไม่ได้เล่นเลยนะเออต้องพยายาม save save ไปก่อนนะ ได้เล่นสองไม้ก็โอเคอยู่ใช่ไหม เหมือนเดิม เล่น bet ขึ้นกดทิ้งกดกลับลงมาแล้วก็ซื้อเนาะอืม ไม้สองไม้สองไม้สองกลัวมืดซะเหลือเกินไม้สองไม้สามอันตรายนะ ไม้สองไม้สามอันตรายไหม ได้อยู่ไหลล่างต่อนะไหลล่างต่อล่างยอมให้เล่นให้เล่นให้เออ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยนะมา อือหือไม้สามไม้สามก็เด็ดนะ <laughs> ไม้สามก็ใช่นะ <laughs> มาไม้สามขอคูณน้อยๆนะรอบนี้ขอคูณน้อยๆพอคูณสักสิบนะมา คูณสักสิบพอ โอ้โหนะโอ้โหจะไหลสปินสักสิบสองหน่อย <laughs> โอ้โหเอาอีกรอบนึง รอบนี้รอบนี้ไม่มืดแน่นอน รอบนี้ไม่มืดแน่นอนนะใจเชื่ออย่างนั้นนะ รอบสองรอบสามมืดรอบสี่ชิวๆอ่ะนะ รอบสี่ต้องชิวแน่นอนชิวแน่นอนอือได้โอเคมา สิบคูณสิบรอบนี้สิบคูณสิบพอไม่เอาสปินสิบสองอ้า <laughs> โอ้โหอย่างหนักนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ละเหนื่อยใจจริงๆนะ ก็สี่ไม้จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอืม แล้วก็ได้กำไรนะครับนะ กำไรร้อยยี่สิบบาทก็ประมาณนี้แล้วกัน
Keep me. Starlight, won't you lead the way down this river? Keep me. I see you through the clouds. I feel you when it rains.